สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .2/1 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยเช่นเดิมค่ะ ในวันนี้คุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดในหน้า 10-11 นะคะ เรามาดูข้อ 1 นะคะ ลุงกำนันเชิญเจ้าของช้างมาประชุมที่ไหน ใครตอบขอไข่ถูกต้องค่ะ ข้อที่ 2 ทำไมลุงกำนันจึงเชิญเจ้าของช้างมาประชุม ใครตอบกอไก่ถูกต้องค่ะ ลุงกำนันต้องการให้เจ้าของช้างทำอะไรคะ ก็คือให้ช้างไปช่วยลากนะคะ ลากซุงนะคะ ตอบคอควายถูกต้องค่ะ ข้อที่ 4 ใบโบกและใบบัวต้องไปอยู่ที่ไหนคะ ใครตอบขอไข่ปางช้างหลวงถูกต้องค่ะ เด็กๆและเพื่อนช้างทำอะไรที่ริมตลิ่งนะคะ ใครตอบคอควายถูกต้องค่ะ ทีนี้มาดูข้อ 2 อ่านคำที่กำหนดให้ แล้วเขียนเติมให้เต็มคำนะคะ มาดูอันแรกเลยนะคะ เว้นไว้ช่องว่างนะคะ มีสระอะนะคะ ก็คือคำว่ามะลืนนะคะ แล้วก็มาเขียนใส่ตรงนี้ มอม้ากับรอเรือนะคะ ต่อไปข้อต่อไปขึ้นต้นด้วยบอใบไม้เรามีบอใบไม้อยู่ตัวเดียวคือคำว่าบริเวณนะคะ เราก็เขียนบริเวณ ตัวต่อไปมีสระอำก็คือคำว่ากำนัน ตัวต่อไปมีปอปลาขึ้นก่อนก็คือคำว่าปลอดภัยนะคะ ตัวต่อไปคำสุดท้ายเลยก็คือคำว่าร่วนสุย มีใครถูกหมดไหมคะสำหรับแบบฝึกหัด2หน้านี้นะคะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ อันดับแรกเลยคุณครูให้นักเรียนอ่านหนังสือทบทวนบทที่2ใจหายก่อนนะคะ และตอบคำถามในแบบฝึกหัดในหน้า 12-13 ค่ะ ลงมือทำได้เลยค่ะ